สวัสดีครับผมก๊อฟ มา ลมหนาวมา เมื่อไร
ใจฉันคง ยิ่งเหงา คืนวันที่มัน
ลมหนาวมันมา 2-3 วันไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไปแล้วมันก็มาอีก 2-3 วัน มันคืออะไรครับ
พี่ก็สงสัย หนูก็สงสัย มันคืออะไร
ในงานคอมเดย์ส่งท้ายปีนี้นะครับในเดือนธันวาผมว่าเนียนเนี่ยมันกำลังจะแจกตัวเก่าๆด้วยเพื่อให้เทรนเนอร์ทุกคนน่ะได้มีเวลาพักผ่อนนะครับซึ่งเป็นท้ายปีเนี่ยทุกคนต้องเที่ยวกันอยู่แล้วใช่ป่ะ เนียนมันก็เลยเอาตัวเก่าๆเนี่ยมาให้โวเล่นกันเว้ยนะครับ แล้วตอนนี้ทุกคนถามว่าผมอยู่ที่ไหนเดอะมอลล์ไม่ใช่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะเน้นใกล้บ้านนะครับเดินสะดวกลุกนั่งสบายจับสะอาดผมว่าเนียนมันแจกแต่ตัวเก่านะ ยังไม่ค่อยมีอะไรดึงดูดเท่าไหร่นะครับแล้วก็โวท่าเดิมๆนะครับท่าใหม่ก็มีบางตัวไม่ได้แจกหมดทุกตัวนะเว้ย ผมเลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ย จะมาแจกทริคดีๆสักหน่อยนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งอาจจะเริ่มเล่นหรือว่าเล่นมานานแล้วและยังไม่รู้ว่า เฮ้ยมันมีฟังก์ชันแบบนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะแนะนำฟังก์ชันอะไรให้ทุกคนดู แล้วก็เป็นธรรมเนียมครับว่า คอมเดย์เนี่ยผมจะได้ shiny กี่ตัว มันบอกว่าจะแจกเยอะมากขึ้นนะไม่รู้มากขนาดไหนมากของเนียนคืออะไร ผมก็ไม่รู้ เพราะว่าอันเนี้ยผมมาจับในห้างด้วยลืมบอกไปงานคอมเดย์เนี้ยมันมีตั้งแต่วันที่17ถึง18นะวันที่17อ่ะผมเล่นอยู่ที่บ้านได้2ตัวไม่ได้ในเวลาคอมเดย์ด้วยนะก็คือในเวลาคอมเดย์เนี่ยตั้งแต่บ่าย 2ยัน5 โมงเย็น แต่ผมได้หลังจากนั้นไปแล้วเว้ยตอนนอนแม่งได้ซะงั้นไอ้เหี้ย คอมเดย์ไม่ได้เวลานั้น โอเคครับสาธยายมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามี trick อะไรแนะนำทุกคนบ้าง ก่อนที่จะไปดู trick ดีๆเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็ก่อนจะไปดู trick ผมมีอะไรมาอวดครับทุกคน เย็ดเฮ้ร้อย กูหวังมานานแล้วเนี่ย แม่งไม่ได้ร้อยสักทีเฮีย แม่งมางานนี้ครับทุกคน ผมหวังนะว่าเนี่ยมันจะปล่อยเรื่อยๆ ทริคแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ การเปิดของขวัญเพื่อนโดยไม่จำกัด ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเข้าไปตรงโปเกบอลด้านล่างนะ เข้า setting เข้า setting ไอ้เหี้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยเข้า setting เอาเหี้ยค้าง โอเคครับ กลับมากันใหม่ เราเข้าบอลด้านล่างนะ แล้วกด setting ทุกคนนะครับ เลื่อนลงไปตรงที่ Open Gift และให้เราติ๊กถูกนะครับ คราวนี้เราก็จะเปิดของขวัญเพื่อนได้แล้ว โดยที่ถ้าของเราเต็มเนี่ย เราก็ยังเปิดได้อยู่ แต่ของที่เปิดได้เนี่ย มันก็จะเป็นพวก Stardust นะครับ เราก็จะได้ Stardust เรื่อยๆ ถึงของเราจะกระเป๋าเต็มเมื่อไหร่ หรือว่าเราไม่สามารถลบไอเทมนั้นได้จริงๆเว้ย เราก็เปิดของขวัญได้ไม่จำกัด แต่มันต้องอยู่ในงบของที่เนียนมันบอกด้วยนะ ว่าเปิดต่อวันได้กี่ครั้งนะครับ ไม่ใช่คุณเปิด อ้าวพี่ไหนบอกเปิดไม่จำกัด ไม่ได้เปิดแบบไอ้เหี้ยมึงมี100คนเปิดได้100คนไม่ใช่ มึงเปิดได้แต่ที่เนียนมันบอกว่า10คน20คนหรือว่า40คนต่อวันนะเว้ยต่อวันมึงเข้าใจครับว่าต่อวันเบ้อโอเคครับทริคนี้ผมว่าน่าจะมีสาย PVP เนี่ยต้องการแน่นอนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเข้าไปที่ Battle นะ แล้วก็เข้าไปที่ Battle อีกทีหนึ่งอ่ะคราวนี้เราเลือกลีกที่เราอยากจะตีใช่ป่ะแต่คราวนี้เราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันมีท่าอะไรบ้าง สมมุติว่ามันมีท่าปกติกับท่าพิเศษใช่ป่ะเราก็กดคล้ายตัวนั้นเว้ยนี่เป็นไง มันก็จะขึ้นมา เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งชื่อเอาไว้ หรือว่าอาจจะลืมไปแล้วนะครับสมมติว่าผมตั้งมิวทูสะบัดจอ อันนี้เป็นท่าพิเศษ ผมก็อาจจะลืมใส่ตัว N อันเนี้ยเห็นป่ะตัวไฟฟ้าอย่างเงี้ย ผมใส่ตัว N ไว้ มันจะเป็น Zap Cannon มันก็เป็นท่าพิเศษนะครับ หรือว่าแล้วมันไหมอันนี้ก็จะเป็นท่าธรรมดานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ดูง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องกดเข้าไปในตัวเว้ย แล้วเราก็สามารถ PVP ได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปดูในตัว ทริคสุดท้ายเนี่ย ผมว่าเนียนมันกำลังแก้เผ็ดไอ้คนที่ไม่ยอมเปิดของขวัญ หรือว่าไม่ค่อยส่งของขวัญเท่าไหร่เว้ยนะครับ มันเลยมี pokemon มาในนี้ด้วยนะครับ เพิ่งปล่อยมาใหม่สดๆร้อนๆนะ นั่นก็คือผีเสื้อตามภูมิภาคต่างๆนะครับ แล้วเราก็ต้องไปเพิ่มเพื่อนในต่างประเทศอีกนะครับ ถ้าใครไม่มีเพื่อน เดี๋ยวผมมีลิงก์หาเพื่อนให้อยู่ใต้ description นี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ หรือว่าใครอยากมาเป็นเพื่อนในกลุ่มผมก็มาได้นะครับ ปรึกษากันได้ คุยกันได้ ใครไม่รู้อะไรสอบถามได้ หรือว่าผมไม่รู้อะไร ผมก็จะสอบถามกลับนะครับ ใน LINE กลุ่มนะครับ PKM Mawa นะเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครอยากอยู่ในกลุ่มแชทก็กดเข้ามาได้นะครับในทริคเนี้ยสมมุติว่าคุณต้องกดปักหมุดใช่ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอันนี้เพื่อนที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะ จากประเทศต่างๆส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมี ไอ้พวกบราซิลเงี้ยไม่ค่อยมีเพื่อนผมก็เพิ่งเพิ่มเพื่อนเข้ามาคราวนี้ไอ้ที่เราปักหมุดไปอ่ะ มันคือได้แล้วนุ้ยแต่พอเราปักหมุดไปเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดคำถามว่ากูต้องลบเยอะขนาดไหนเพราะว่าเพื่อนแม่ง100 กว่าคน เราไปดูในโปสการ์ดเนี่ยวันนี้ผมเพิ่มไป3แล้วแล้วกูต้องมานั่งลบลบลบอย่างเงี้ยมันทำให้เสียเวลาใช่ป่ะคราวนี้เว้ยเราเปลี่ยนใหม่เราไม่ปักหมุดแบบนั้นแล้วอันนี้ เราปักหมุดไปปุ๊บอันนี้คือได้แล้วใช่ป่ะอย่างที่ผมบอกไปพอได้เสร็จปุ๊บ เราออก พอออกปุ๊บ เราก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าปักหมุดไปแล้วแล้วเอาออกไม่ได้อันนี้ได้ เหมือนกันได้เหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าวันนี้เราปักหมุดไปแล้วแล้วเราไม่เปิดของขวัญแล้วพอไปวันพรุ่งนี้เนี่ยเราไปปักหมุดอีกทีไอ้ของขวัญเดิมอ่ะมันจะได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะใครรู้บอกด้วยว่ามันได้หรือไม่ได้ใครได้ยังไงก็บอกด้วยนะครับ อันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆที่เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลบไอ้ โปสการ์ดที่เราไม่อยากได้อะ อยากได้แค่ตัวผีเสื้อ ร่าเริงแค่นั้นอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะสิ้นปีเพราะว่า pokemon เนี่ยแม่งอัปเดตตลอดทุกเดือนแน่นอนนะครับทั้งตัวเกมหรือว่าภาพหรือว่ากราฟิก แม่งอัปเดตตลอดทุกเดือนแน่นอนนะครับทำให้เครื่องกูเนี่ยเต็มไปแล้วไม่รู้กี่จิก เดี๋ยวขอตัวไปจับ shiny ที่มันบอกว่าเยอะก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ ผมจะจับถึงประมาณ4 โมง 5 โมงประมาณนี้พอแล้วนะแล้วมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ shiny เพิ่มอีกกี่ตัวนะครับทั้งที่กูมีจระเข้100แล้วอะครับคิดดูไม่อยากจะคุย คนแม่งเยอะชิบหายเลยวันนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยมีคนเว้ย พอไปไปมามาไอ้เหี้ยคนเยอะว่ะ ขออนุญาตกินไปด้วยบอกด้วยนะ จะได้ไม่เสียเวลา อรรถรสในการกินด้วยโอเคครับเรามาเช็ค shiny กันดีกว่าอันนี้ผมให้โกพัทจับอย่างเดียวนะ เน้นเดินเล่นว่ะเป็นไง โอ้ ไปที่โทษเดี๋ยวมาดูไชนี่มีตัว ได้หมีมาหนึ่ง นกง่ายๆมาสอง แค่นี้โกพัทเน้นหลุดว่ะไม่ได้จับแล้วหลุดนะสัญญาณแม่งหลุดไม่รู้เป็นเพราะว่าผมใช้มานานหรือยังนะพอใช้มานานเนี่ยมันก็เลยค่อยๆเสื่อมก็ได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่งก็หลุดแล้วว่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะถ้าใครเดินทางไกลก็ขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ท้องถนน ไม่เข้าใครออกใครเว้ยนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางตัวหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ขอให้ได้ร้อย ขอให้ได้ชนี่กันเยอะๆนะครับส่งท้ายปีนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีปีใหม่ แล้วเจอกันปีหน้าว่าจะมีเรื่องอะไรหรือมีเกมอะไรใหม่ๆมา สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ บาย
Metapod, Metapod.